สวัสดีค่ะร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูเป็นเหรียญพญาพาลีชุดกรรมการนะคะ รุ่นนี้ดีมากเลยนะคะ บรรจุเกศาจีวรมวลสารอื่นๆของหลวงปู่มากมายเลยนะคะ ในด้านหลังแล้วก็ปลุกเสกนะคะ วาระที่1นะคะที่วัดสว่างชมพูนะคะ ครั้งที่2พระธาตุพนมครั้งที่3วัดระฆังโคสิตารามนะคะ แล้วก็วาระที่4นะคะแช่ เอาไปแช่กับน้ำมันนะคะ แล้วก็ ครั้งที่5นะคะปลุกเสกพิธีเสา5นะคะ รุ่นนี้เลี่ยมกรอบทองอิตาลีมาแล้วนะคะ นี่นะ สวยงามมากเลย องค์นี้โค้ดนะคะ721นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ นี่นะ องค์นี้แม่ค้าเปิดอยู่นะคะ 17,500 บาทนะคะ มีมวลสารจุกๆแน่นๆด้านหลังเลยนะคะ เป็นเหรียญพญาพาลีนะคะ นี่นะ มีตะกรุดเงินด้วยนะคะ2ดอกนะคะ แล้วก็มีพญาพาลีด้านหลังนะคะ แล้วก็มีพลอย มีเกศา มีจีวรหลวงปู่นะคะ น่าเก็บน่าเช่ามาก นี่นะคะ ถ้าใครสนใจพญาพาลีรุ่นนี้เป็นชุดกรรมการนะคะ จัดสร้างอยู่ที่ 999 องค์ จัดสร้างปี 2567 ด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0644419878 นะคะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศ แล้วก็มีบริการรับเช่าทุกรุ่นทุกหลวงพ่อเลย ถ้าสนใจก็ทักโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์นะคะ เอาไปแอดไลน์ได้นะคะ ที่ช่องเบอร์ไลน์หรือว่าจะเมมเบอร์ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ